สวัสดีค่ะทุกท่านอลองนะคะจาก Car Online ค่ะ วันนี้เราก็เดินทางมากับรถคันนี้นะคะ Hyundai Staria ซึ่งก็เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งใน Review Car Online เราได้คุณโจ้เขาได้ Review ไปแล้วนะคะ ในส่วนของรถคันนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้เดินทางมาที่จังหวัด ประจวบที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้ได้นั่งมาด้วยแต่ยังไม่ได้ขับนะคะ เดี๋ยวจะพูดถึง feeling ของการเออนั่งของคันนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ คันนี้นะคะ ลักษณะที่เราเห็นรถคันนี้ Hyundai Staria เราจะเห็นว่ารูปทรงนี้เขาจะล้ำมากเลยนะคะนี่ข้างหน้านี่ก็จะลาดลงมา ไฟตรงนี้ก็เมื่อเวลาเปิดเนี่ยก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี สว่างสวยเลยนะคะ เส้นเป็นเส้นยาวมาเลย แล้วก็ส่วนของกระจังหน้าก็ดูแปลกตาดีเหมือนกันนะเนี่ยเป็นรังผึ้ง ลักษณะอย่างนี้เท่ากับเหมือนเป็นช่องระบายอากาศเยอะเลย แล้ว ไฟก็จะเป็น แอล อี ดี Reflector นะคะ อยู่ในช่องที่เราเห็นสองฝั่ง ส่วนด้านหน้านี้เขาจะมีกล้อง ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยที่เขาให้มานะคะ เรียกว่าเป็นมุมเออเวลามองนี่สาม สามร้อยหกสิบองศาเลยใช่ไหมคะเนี่ยมีกล้องหน้ากล้องหลัง เวลาขับก็เป็นเอ่อความสะดวกสบายที่เขาให้มาระบบความปลอดภัย ของ Staria คันนี้นะคะ ในส่วนของยางตัวนี้เป็นตัว Top นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นแม็กสิบแปดนิ้วนะคะแม็กสิบแปดส่วนยางก็เป็น เอ่อสอง สาม ห้า ห้าสิบห้าแล้วก็ อาร์ สิบแปดแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ เวลาเราเลี้ยวนี่ก็ เออเราก็จะมีแสงเห็นชัดเจนเลย ยิ่งกลางคืนน่าจะสวยงามมากเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างนี่จะเห็นว่าเป็นเรียกว่าพาโนพาโนรามาเลยใหญ่มาก เวลาขับนี่เห็นชัดเจนเลย แล้วรถคันนี้จะเห็นว่าเป็นลักษณะเนี่ย กระจกบานใหญ่เลยนะคะ อย่างที่นั่งมานั่งอยู่ตรงด้านหลังนี้รู้สึกข้างในเนี้ยไม่อึดอัดเลย นั่งสบาย เพราะว่าในส่วนของเพราะว่าเขามีกระจกเยอะ ทำให้โปร่ง ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ นะคะ ก็แต่ที่เบาะทั้งด้านหน้าคนขับ แล้วก็ทางด้านผู้โดยสารจะเป็นลักษณะของการปรับมือนะคะ ปรับเข้าออกก็ถือว่าที่นั่งของเขาก็นั่ง สบายนะคะ ข้างหน้านี้จะเป็นนั่งได้สามคน เพราะว่าเป็นรถแบบสิบเอ็ดที่นั่ง ในส่วนของตรงกลางนี้คือนอกจากว่าเราจะ เออเป็นที่นั่ง หรือว่านี่เราก็ปรับลงสำหรับที่จะวางของได้นะ ประตูที่จะก้าวขึ้นด้านในนะคะแล้วแค่แตะประตูก็จะเลื่อนเปิดอัตโนมัติเลยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้กว้างค่ะ นี่เราก็จะเห็นที่นั่งแถวที่สอง ค่ะอ่าคือนอกจากว่าจะใช้แตะหรือก็ใช้ดึงเนี่ยสามารถที่จะปิดได้เลยนะ เป็นการเลื่อนปิดอัตโนมัติ เวลาเข้าไปจอดในที่จอดรถที่มันแคบๆอ่ะเวลาเราเปิดนี่มันไม่เปลืองเนื้อที่นะก้าวขึ้นออกสบาย นี่ส่วนของถังน้ำมันโอเค เป็น ตัวนี้เป็นเอ่อดีเซลนะคะ เติมดีเซล บี เจ็ด ได้นะคะเขาระบุไว้เลยนะคะ เป็นถังน้ำมันดีเซล โอ้มีภาษาเกาหลีด้วย จริงๆแล้วเป็นคนชอบดูหนังซีรีส์เกาหลีมากเลย คราวนี้ก็เลยได้มาขับรถเกาหลี ทีนี้ไฟท้ายเนี่ย เนี่ยเป็นแถบ ไฟท้ายเป็นเม็ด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 รู้สึกออกมาออกดีไซน์มาสวยมากเลย ดูล้ำล้ำมากไฟท้าย กระจกด้านหลังปกติเราจะเห็นรถลักษณะแบบนี้ กระจกก็จะสั้น แต่นี่กระจกเขาจะยาวมาถึงนี้เลย เวลาเปิด อ่ะ นี่ก็มือแค่แตะ มันก็เปิดขึ้นมาได้แล้ว หรือว่าถ้าเรามีกุญแจอยู่กับตัวเนี่ย แค่เดินผ่าน ใกล้ๆถ้าจะเก็บของ ก็น่าเนี่ย เปิดปิดได้สะดวกเลย แค่แตะ อันนี้ไม่ได้กุญแจติดตัวไว้ ถ้ากุญแจติดตัวเวลาเข้ามาใกล้ๆประตูก็จะเปิดเลยนะ ก็ถือว่าสะดวกสบาย ตัวนี้เครื่องยนต์เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย นะ เป็นดีเซลก็เลยจะเป็น สองจุดสอง ดี นะคะ ตัว Staria รถคันนี้นะคะ ก็ที่บอกไว้แล้วเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ก็ทุกทุกที่อ่ะก็จะมีที่แบบเออมือที่จับเนี่ยนะคะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ด้านคนขับตรงนี้ไม่มี เวลาก้าวขึ้นรถก็เอาจับตรงนี้แล้วกัน เนี่ยเขาก็มีสำหรับที่จะเปิดจับเปิดปิดประตูได้ เราก็จับแล้วก็เอาไงมือเหนี่ยวพวงมาลัยนะ แล้วก็ขึ้นมาเลย เขาคงกะจะให้แบบขึ้นมาแล้วก็นั่งตรงนี้เลยนะ จับพวงมาลัยไปเลยนะคะเอ่อด้านคนขับนี่ก็จะปรับไฟฟ้า ปรับเอนปรับเนี่ยไปหน้าหลังปรับขึ้นลงได้ ส่วนด้านผู้โดยสารนั้นก็จะเป็นแบบ ด้านผู้โดยสารนั้นก็จะเป็นปรับมือ อ่า นี่พวงมาลัย อ้าว ปรับขึ้นลง อ่า ขึ้น เข้าออกได้แล้วก็ขึ้นลงได้ สี่ทิศทาง เรียกว่าสี่ทิศทาง ฮะ ปุ่มสตาร์ทก็อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะของ push start นะคะ แล้วก็เวลาเกียร์ โอ้โห เกียร์น่ารักเชียวอยู่ตรงนี้ เกียร์นะคะ กด N R N D กดตีนี้ แล้วก็เวลาจะจอดก็ใช้ park ตรงนี้ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือ
เบรกมือไฟฟ้า
เบรกมือไฟฟ้านะคะ อันนี้เบรกมือไฟฟ้าทุกอย่างเป็นอยู่ที่อยู่ที่นี้เลยก็สะดวกดี ตรงนี้จะเห็นหน้าจอใหญ่มากเลยขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะคะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสนะคะ แล้วก็เขาจะมีโหมดอยู่ตรงตรงนี้นะคะ เป็น Drive Mode ก็ให้เราเลือกนะว่าเราจะขับแบบไหน Drive Mode เนี่ยจะเป็น Eco Sport หรือว่าเอ่อ Normal Eco Sport นะคะ แล้วก็แต่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ของ Drive Mode จะเป็นแบบของ Smart นะ ก็เขาก็จะปรับเปลี่ยนให้โดยใช้แบบ Smart ก็ดีเป็นแบบกลางๆเขาจะปรับเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัติ เวลาเวลาเราขับไปแล้วเราก็เราก็เออไม่ต้องเหยียบเบรกคือกดตรงนี้อย่างทางลาดชันหรืออะไรรถเขาก็จะช่วยเบรกให้นะคะ มันก็สะดวกสบายดี แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นตัวกล้อง อ่า นี่แหละ เห็นไหมกล้องเขาชัดมากเลยนะ ก็จะเป็นเอ่อกล้องแบบมองรอบทิศทางเลย เราอยากจะดูตรงไหนเราก็กดไปเนี่ย เวลาเราจะถอย หรือว่าจะมองด้านข้าง เวลาจะเข้าที่จอดรถนะคะ เนี่ยก็กดก็จะมองเห็น อันนี้เราจะใช้จุดไหนแล้วก็เปิดเอา เนี่ยนะคะนี่เห็นไม่มีคนเดินเข้ามานี่ก็จะมองเห็นแล้วว่าด้านหน้านะคะ แล้วสำหรับตัวนี้คันนี้นะคะเขาจะมีระบบเตือนอย่างถ้าสมมติเราจะเปิดประตู โดยที่มีคนเข้ามาอยู่ใกล้ๆเนี่ย ระบบเขาก็จะล็อกอัตโนมัติยังไม่เปิดให้นะ ก็ถือก็ถือว่าดีในช่วงของบางทีอยู่ในช่วงของมุมอับสายตา ข้างบนนี้เราก็จะมีไอ้จุดไอ้นี้นะคะ ไฟไฟอ่านหนังสือเป็น แอล อี ดี นะคะไอ้ตัวนี้ก็คือถ้าเรากดไว้ประตูด้านข้างก็จะกดแช่ไว้เลยนะ อ้าวประตูเขาก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินะเนี่ยประตูด้านข้างสำหรับถ้าเราเปิดให้ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังนะแต่จริงๆเขาก็สามารถเปิดของเขาเองนะ พอเรากดอีกทีนึงเนี่ยประตูเขาก็จะปิดเลย ไม่ต้องกดแช่ก็ได้นะคะ ซ้ายขวามีทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกัน แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะแอร์ออโต้คือปรับอัตโนมัติเฉพาะเออ <laughs> ก็คือปรับเฉพาะด้านคนขับ คนโดยสารก็จะมีความเย็นเท่ากันไอช่องนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อเก็บของได้เอามีช่องสองช่องเลย จะเก็บอะไรเนี่ยเอาบางทีเก็บเงินเวลาจะขึ้นทางด่วนนะ แต่ถ้าเวลาเก็บไว้ในนี้อาจจะดังก็แก๊กก็แก๊กนะ หรือว่าบางคนจะมีเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นผ้ายันโอเคนะไว้ในนี้ได้ แต่ถ้าเป็นเอ่อพระพุทธรูปน่าจะน่าจะไม่สะดวกที่จะวางตรงนี้ หรือว่าเป็นเหรียญพระก็จะอาจจะกลิ้งไปกลิ้งมา เอาเป็นผ้ายันแล้วกันนะ เพราะว่าเราบางทีเราก็เชื่อในสิ่งเหล่านี้ในในของเรื่องของการขับรถอะใช่ไหมคะเป็นเรื่องของเอ่อทางใจแล้วแต่แต่ละคน โอ้โหแต่มีช่องเยอะมากเลยอ๋อตรงนี้มีที่วางแก้วด้วยนะ โอ้โห จริงๆแล้วอ๋อแต่เพราะว่าที่ด้านข้างของที่นี่เขาจะไม่มีที่ด้านวางแก้วด้านข้าง แต่สามารถที่จะเก็บของกระจุกกระจิกได้ ตรงนี้ที่ด้านวางแก้วก็เลยสำหรับคนขับอยู่ตรงนี้ ช่องแอร์ก็จะเป็นแบบยาวๆ ส่วนกระจกมีนะคะกระจกแต่งหน้า กระจกตรงที่ม่านบังแดดนะคะจะเป็นไฟแบบไฟสีส้มไม่ใช่ แอล อี ดี มีทั้งสองด้านเลย ทั้งด้านผู้โดยสารก็มีเหมือนกัน นี่ถือว่ารถกว้างนะเนี่ย นั่งอยู่ฝั่งนี้จะเอื้อมไปนี่ <laughs> ต้องเอื้อมสุดตัวเหมือนกันนะ ในรถนี่กว้างมากเลยคันนี้ แล้วก็โปร่งเข้ามาในรถนี้เราจะเห็นว่าโปร่งสบายมากมองนี่ทัศนวิสัยดีมากเลยไม่ว่าจะกระจกมองข้างหรือว่ากระจกทั้งสองฝั่งซ้ายขวา เพราะว่ากระจกนี้จะค่อนข้างต่ำเนี่ยมันก็เลยทำให้เรานั่งอยู่ข้างในนี้จะไม่อึดอัดจะไม่อึดอัดนะ บันไดก้าวขึ้นนะคะ เออมีความรู้สึกว่าบันไดอาจจะค่อนข้างสูงนะ เออแต่ก็ไม่รู้จะบอกว่าค่อนข้างสูงสำหรับใครบางคนอาจจะสูงอายุแต่ก็ยังข้อเข่ายังปกติมันก็ถือว่าโอเค อย่างตอนนี้ Review เนี่ยอลองนี่ก็อายุ หกสิบแล้วนะคะเราก็ยังสามารถที่จะก้าวขึ้นสะดวกได้เลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็แค่จับแล้วก็ขึ้นมานะคะ วันนี้ได้นั่งมาตรงแถวที่สาม นะคะ อันนี้ก็กดปิด แถวที่สามเนี่ยก็จะเป็นเก้าอี้แบบ แยกที่นั่งนะคะนั่งกันคนละนั่งกันคนละตัวเลยกับคนที่นั่ง แถวที่สามนี้นะคะ ไม่ไม่ที่แถวที่สามนี้ไม่ได้นั่งสามคนนั่งได้สองคน แล้วก็แถวที่สามก็มีตัว ช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วย นะคะ แล้วก็อีกอันนี้ก็ใช่ช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็มีม่านด้วยนะคะเนี่ยแถวนี้โอเค ม่านมีทั้งสองฝั่งเลย แถวที่สองนี่ก็มีม่าน และอีกจุดหนึ่งที่เราก็จะพูดว่าช่องแอร์ แอร์ก็จะอยู่คือข้างหน้าเป็นแอร์ออโต้ใช่ไหมคะคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะนั่งก็ปรับแถวที่สองก็ปรับแอร์จาก จุดนี้นะคะ แล้วก็แถวที่สามแถวที่สี่ก็ได้ความเย็นจาก คนที่ปรับแถวนี้นะคะ นะคะเนี่ยเราก็มีช่องแอร์เรียกว่าหนึ่งสองสามเลย ค่ะโอ้ด้านหลังก็เป็นไฟ แอล อี ดี ถ้าเราอยู่แถวหลังนี้นะคะที่จะให้เก้าอี้เลื่อนมาด้านหน้าเนี่ยเราก็ดึง จุดเชือกเส้นนี้นะคะอย่าให้ขาดนะ <laughs> แต่ถ้าอยู่แถวด้านนี้ก็แค่เลื่อนแค่นี้เอง แล้วก็พับ อ่านะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหกสิบสี่สิบ ฝั่งนั้นก็จะ แบบเดียวกันนะคะ ส่วนเปิดปิดประตู คือถ้าเราจะปิดแล้วก็มีปุ่มตรงนี้ให้กดปิดนะคะประตูก็จะปิด อัตโนมัติเลยนะ ถ้าจะเปิดก็แค่ แตะปุ่มนี้มันก็จะเปิด ก็ถือว่าทุกอย่างนี้ เอ่อเทคโนโลยีนี่ก็ทันสมัยเลยนะคะสำหรับตัว Hyundai Staria คันนี้หลังจากที่ได้คุยถึงเรื่องคุณลักษณะของรถตัว Hyundai Staria แล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสำหรับท่านที่ติดตามอยู่นะคะแต่ในส่วนของตัวเองดูสิฮะนี่เวลาเปิดไฟถือว่าเป็นรถที่เวลาเปิดไฟนี่ก็สวยงามนะดูล้ำสมัยดีทีเดียว นะคะ ในเอ่อที่ได้นั่งมาข้างในเนี่ยก็ถือว่า การนั่งเนี่ยโปร่งอย่างปกติเนี่ยถ้าบางทีเราไปนั่งรถบางรุ่นเนี่ยเราจะรู้สึกข้างในอึดอัด แต่คันนี้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยกลับรู้สึกว่าโอเคโล่งสบายนะแล้วก็ช่วงล่างที่นั่งมาเนี่ยก็ถือว่านุ่มนวลนะเพราะว่าจากกรุงเทพมาที่ปราณบุรีก็สองร้อยห้าสิบกิโลนะคะที่นั่งมาเนี่ยนั่งแถวสามด้วย ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยเลยกลับรู้สึกว่าโอเคสบายสบายเลยในการเดินทางเพราะว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยนิ่มนวลนะคะ เพราะว่าเขาช่วงล่างตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะของ multi-link นะคะ ก็อยากจะให้ ท่านที่สนใจนะคะถ้าเราเป็นเดินทางเนี่ยเป็นแบบลักษณะครอบครัวอย่างวันนี้มากันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมากันทั้งหมดหกคนนะคะก็นั่งได้เดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลยแถมยังมีที่เก็บของด้านหลังเพราะว่าเราเก็บไอ้แถวที่ หนึ่ง สอง สามแถวที่สี่เราพับขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะวางสัมภาระได้เยอะทีเดียว นะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อเรื่องอื่นๆในเรื่องของ feeling ของการขับ อันนี้เราไว้ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าได้เล่าเรื่องของ feeling ของการได้นั่ง ก็ถือว่า เออพอใจนะคะในส่วนของรถคันนี้ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ท่านที่ใช้รถละค่ะว่า ฟังก์ชันต่างๆที่มีเนี่ย จำเป็นหรือไม่หรือเปล่าแล้วก็ถ้าได้ไปลองขับแล้วจะชอบไหมนะคะ แล้วก็กับรถที่ล้ำล้ำสมัยเนี่ยเหมือนรถยานอวกาศเลยนะคะขับแล้วก็มีคนมองถ้าเรารู้สึกว่าขับแล้วเนี่ยไปไหนมีแต่คนมองก็อาจจะเป็นความ ภูมิใจของเราอีกเรื่องหนึ่งนะคะยังไงก็ไปทดลองขับเขาได้ที่โชว์รูมของทาง Hyundai ค่ะ ติดตามได้ในรายการวิทยุคาออนไลน์นะคะทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ทุกวันเสาร์ค่ะบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองแล้วก็ YouTube CarOnline Radio แล้วก็เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์ออนไลน์ ดอท เน็ต ค่ะ นะคะก็สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะก็เป็นทางสิ่งที่ทางรายการมอบให้ก็ติดตามเราได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านผู้ฟังเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับทีมงานด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามเราในเรื่องรีวิวข่าวต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกันค่ะ